สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการ คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แหม ข่าวคราวไม่อยากได้ยินเลยครับมีการกักตุนหน้ากาก แมสนะครับ สองร้อยกว่าล้าน สองร้อยล้านชิ้นนะครับ โดยคนที่ใกล้ชิดกับ รัฐมนตรีท่านหนึ่งซึ่งออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จัก แต่ก็ เอาคนที่ใกล้ตัวนะไปติดต่อเรื่องนี้ มีการกักตุนกันแน่ครับ หากินกับคราบน้ำตา ความทุกข์ยากกับชีวิตของพี่น้องประชาชน หมอพยาบาล หาหน้ากากใส่ไม่ได้เวลาปฏิบัติหน้าที่แต่คุณมีใจอันโหดเหี้ยมอำมหิตในการที่จะกักตุน เพื่อส่งไปขาย ยังประเทศจีน มีพระราชกิจจานุเบกษาให้ส่งหน้ากากขายข้างนอกได้สอดรับกันไปหมดแล้วครับ แม่รัฐบาลชุดนี้มันไปไม่ได้จริงๆไปต่อไม่ได้ครับ คุณไปต่อไม่ได้ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ปัญหาเรื่องหน้ากากไม่ได้ก็ไปติดต่อคุณธรรมนัสที่ขอแบ่งมาขอแบ่งจากคุณธรรมนัสก็ได้ถ้าจริงนะ ถ้าไม่จริงก็แล้วไปแก้ตัวกันเป็นพันละวันครับ ข่าวความวัวไม่หายความควายก็เข้ามาโอ้ไม่รู้จะเอายังไงรัฐบาลชุดนี้ มันอยู่ไปมันก็หนักหนักแม่หนักแผ่นดินหนักผืนแผ่นดินไทยจริงๆครับผมไปตลาดไปทุกที่ว่ามันทำยังไงถึงจะเอาพวกนี้ออกไปได้ ทำยังไงถึงจะไล่ประยุทธ์รัฐบาลชุดนี้ออกไป ถกเถียงกันอยู่อย่างนี้ครับไปตลาดไปไหนก็พูดภาษาอันเดียวกันหมดบดปัญญาสิไลมัน จักเศษแนวไหนนะคนอีสานก็ส่ายหัวเหมือนกัน อีกข่าวหนึ่งครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคงถูกการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีเขาโจมตีจะเอาเงิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทไปแจกให้ประชาชน สิบสี่ ล้านคน แสนกว่าล้านนะครับแสนกว่าล้าน ในฐานะที่ประเทศยากจนแก้หน้ากากก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้จะงดแล้วครับจะไม่ยอมแจกแล้ว <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเองไม่มีปัญญาอะไรแจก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  คนก็มาคัดค้านสิครับเดี๋ยวนี้จะงดแล้วจะคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้ามิเตอร์ประปาให้แก่เงินของเขาแล้วครับเงินของผมนี่แหละ ผมสร้างบ้านผมก็ไปขอมิเตอร์ไฟฟ้าถ้าไม่ขอไม่วางเงินประกัน สามพัน สี่พัน สองพัน ห้าพัน แล้วแต่นะครับก็การไฟฟ้าหรือการประปาก็ไม่มาติดให้ เอาเงินพวกผมเอาเงินประชาชนไปหมุนไม่รู้ไปทำอะไรดอกเบี้ยเกิดเท่าไหร่ไม่รู้ คราวนี้รัฐบาลชุดนี้จะคืนเงินของพวกข้าพเจ้าเนี่ยแหละกลับคืนมาให้ ถ้าคืนจริงนะโอเคนะ ผมทวงถามเรื่องนี้มาตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พวกคุณเอาไปหมุนพวกคุณเอาไปหมุนอย่างไร เอาเงินของประชาชนดอกเบี้ยไปหมุนเฉยอ้างว่าเดี๋ยวจะไม่ เอา มิเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวขอปั๊บเดี๋ยวยกเลิกขอประปาแล้วก็ยกเลิกไม่มีใครขอประปาขอไฟฟ้าแล้วยกเลิกหรอกครับ ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอก คุณอ้างโน้นอ้างนี้อ่ะลองดูที่ว่าถ้าจะคืนจริงพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะ พร้อมดอกเบี้ยด้วยนะยุทธนะ รัฐบาลหรือว่าองค์กร ของรัฐวิสาหกิจเหล่านี้แหละครับที่กินตับกินไส้พี่น้องประชาชน ผมจะคอยดูนะครับผมจะคอยดู ว่าคุณจะมีน้ำยาหรือเปล่านะก็เตือนไว้อย่าเอาเงินเอาทองภาษีอากรไปแจกให้คนนะเว้ย ชิมช็อปใช้ก็ไม่ได้เรื่องไปกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนไปป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร หน้ากากต่างหากครับหน้ากากต่างหากคุณยังมีไม่มีปัญญายังกักตุนกันอยู่ขอให้ลงโทษอย่างเด็ดขาดเลยนะ อย่าบอกว่าเป็นคนของตัวเองนะเว้ย ฮะเอากับมันจริงมันจังหน่อยใช้อำนาจให้มันเด็ดขาดหน่อยสิ ประชาชนจะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บโรคโรค ไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยไวรัสสายพันธุ์ใหม่มันร้ายแรงมันร้ายแรงยังมากักตุนหาอยู่หากินได้อย่างนี้อีกมันใช้ไม่ได้ครับ วันนี้จึงขออนุญาตบ่นนะครับถ้าเป็นจริงเงินค่าประกันไฟฟ้ามิเตอร์ประปาคืนมาให้พวกกูคืนมาให้พวกเราเงินของเราเองพร้อมดอกเบี้ยนะเว้ยครับ